จ้า สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง ถือกาแฟลงสวนคือเก่าจ้า พี่น้อง ย่างเข้าเดือนที่11พี่น้อง ย่างเข้าเดือนที่11ฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูบ้านสวนตาภู่เนาะจ้าพี่น้อง ดอกดกแฮง ก็เป็นความภาคภูมิใจเนาะจ้า ดีใจคักพี่น้อง <coughs> ผลผลิต เริ่มออก เริ่มแบบรอบนี้น่าสิได้ห่อหลายพี่น้อง ตอนแรกแบบว่าดินบ่ดี เฮาปรับเฮาสู้กันมาเนาะจ้า ปกติ5-6เดือนมันก็สิแบบว่าต้นใหญ่ส่ำนี้แล้ว แต่ว่าของผานกเค้าบ้านเฮาดินมันบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สู้กับดินมา เอาก้ามปู เอาอิหยังมาใส่แหน่ เอาขี้หมูใส่แหน่ สู้รบกับมันมาจนแบบว่าเนี่ยจ้า ได้ส่ำนี้ผานกเค้าบ้านเฮาแบบถือว่าดีใจคักพี่น้อง เกษตรทุนหน่อยตอนมาพี่น้อง เกษตรบ่มีทุน ตอนมาปุ๋ยก็บ่ได้ซื้อบ่ได้อิหยังเนาะจ้า เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นเกษตรอินทรีย์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี <coughs> นี่จ้า ก็ห่อเป็นรุ่นแรกไปแล้วเนาะจ้า ลูกก็ได้กินแล้วเนาะจ้า ผลปรากฏว่ามันแซ่บเนาะ กรอบหวานเนาะจ้า เนื้อสัมผัสดีขนาดเลย แล้วก็ราคาก็จับต้องได้เนาะจ้า ฝรั่งกิมจู ตามบ้านนอกเฮา ก็กิโลละ35บาทเนาะจ้า แต่ว่าตอนที่สิเอาออกขายผานกเค้าบ้านเฮาก็สิมาเบิ่งราคาอีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้า นี่จ้ะ ต้นน้อยๆแน่ๆ ดอกดกเบิดพี่น้อง ก็มาถ่ายให้พี่น้องชมเนาะจ้า บ่ค่อยได้นี่ดอก เดี๋ยวคลองไส้ไก่จั่งค่อยสิอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะจ้า ใกล้แล้วล่ะ เบิ่งพี่น้อง นี่ก็มาเฮ็ดใส่ข้างคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่มาใส่เพิ่นให้เพิ่นได้น้ำได้สมบูรณ์เนาะจ้า ดกแฮงพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถั่วฝักยาว เสียงแหบๆ อากาศเปลี่ยนพี่น้อง หน้าร้อนแล้วหนาวเสยยังไง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเป็นความหวังของอันผานกเค้าบ้านเฮาพี่น้อง อ้อยคั้นน้ำผานกเค้าบ้านเฮาซื้อออนไลน์มาเนาะจ้า กับเพจเชื่อถือได้ ซื้อมา500กว่าบาท ได้อยู่26หลุม มันก็เกิดอยู่21หลุมนี่แหละจ้ะ แต่อันนี้มันก็สิน้อยโพด ผานกเค้าบ้านเฮาก็บ่นับ แต่ว่าอันส่วนที่สมบูรณ์นี่มันก็สิมี20หลุมพี่น้อง ที่สิแบบว่าได้ขยายกันต่อไป อ้อยคั้นน้ำนี่เป็นความหวังอีกอย่างหนึ่งเลยเด้อจ้า ผสมผสานก็คือเฮามีหลายอย่าง มีกล้วย มีอ้อยคั้นน้ำ มีฝรั่งกิมจู แต่ของผานกเค้าบ้านเฮานี่ก็คือเน้นลงทุนหน่อยก่อนพี่น้อง อาศัยแฮงเอานะจ้า นี่ เป็นความหวังเลยพี่น้อง กอ กอใหญ่ละ คอยเพียรเอาพี่น้องดินบ่ดี เบิ่งลักษณะดิน เป็น ดินทรายแบบแห้งๆแข็งๆเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเราขุดลงไปอหย่างมันก็สิถ้าถึกน้ำมันก็สิแบบ เละเนาะจ้า นี่ บ่มีธาตุอาหารหยังเลยเราก็เพียรเอาเนาะจ้าคลิปนี้ก็สิยาวแหน่พี่น้อง นี่กอนี่ เอาขี้หมูมาใส่พี่น้องนี่กอนี่สมบูรณ์ขนาด ดีใจคักพี่น้องตอนแรกเพิ่นบ่ไปไสมาไสเลย ใช้เวลาปกติ8 เดือนมันสิได้แล้วเด้อพี่น้องอันนี้แบบ เราต้องยอมเสียเวลาเพราะว่า ดินเรามันบ่ได้เนาะ แต่ก็ขอให้เพิ่นเกิดมันสิช้าปานใดก็ ถ้าเพิ่นได้ซัดแล้วก็น่าสิดีขึ้นพี่น้อง นี่จ้ะ ต้นกล้วยของผานกเค้าบ้านเฮาก็งามงามเป็นแถวเป็นแนว ไปเอาเพิ่นเอิ้นไปเอาไปตัดมันขวางหัวเพิ่น ก็เอาหน่อมานำพี่น้องเพิ่นบ่หวงเนาะ เอาไปเลยล่ะจั่งซี้เราก็เอามา นี่จ้ะฝั่งนี้ดินบ่ดีแฮงพี่น้อง ก็สิมีความเหลืองหลายกว่าฝั่งพุ่น คอยเพียรเอาพี่น้องนี่คือความหวังเนาะจ้าแต่ดอกก็ดกอยู่ นี่ ขี้หมูก็สินำมากับบักเขือเทศพี่น้อง นี่บักเขือเทศกิน นี่อันนี้เสาวรสติดมานำ จ้าคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องยาวไปละจ้าขอบคุณหลายๆจ้า